ก็สวัสดีชาว onepunchman กันทุกคนด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็มาอยู่กันในวันที่ 5 เซิร์ฟเวอร์ 627 กันนั่นเองนะครับ เดินทางมาถึงวันที่ 5 แล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็พลัง 40 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีในวันที่ 5 เพิ่งจะ 40 นั่นเองนะครับ มาอัปเดตพลังกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมพลังอยู่ที่ 94,280 นั่นเองนะครับ อันดับพลังอยู่ที่เท่าไหร่ อันดับพลังอยู่ที่ 600 นะครับ พลังอันดับ 1 นี่คือปาไป 300,000 แล้วนะครับ แล้วก็เลเวลเขานี่ก็คือไป 47 48 นะเฉลี่ยก็คือคนที่เติมพระคัมภีร์นะครับ 47 48 ไปแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครสุดแกร่งนะครับ ก็มีทัตสึมากิมาแล้วนะครับ 3 คนนั่นเอง 3 คนนะ ก็ยังไม่มีคนสุ่มเอาโกเกสึนะ น่าจะเอาคอเด็กซะมากกว่านะครับ คนน่าจะไปเอาคอเด็กซะมากกว่า ก็เป็นความโชคดีของเรานะที่ในเซิร์ฟเวอร์นี้เขาไม่เอาโกเกสึกันนะครับเขาจะไปเอาคอเด็กกันนั่นเองนะกิวก็อย่างที่บอกนะกิวเราอยู่กิวเดิมอยู่นะครับกิวอันดับที่ 6 นั่นเองนะครับ นี่ โอเค มาดูเพื่อนกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คนแรกเป็น OPM 199 นะเขาบอกว่าพี่อย่าลืมดองเพชรนะ มี G4 UR แจก เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะ กิจกรรมมันจะ ยังอยู่ไหมน่าจะยังอยู่นะ คิดว่าเปิดได้ 7 วันหรือ 14 วันนี่แหละนะครับ กิจกรรมก็จะเข้ามา แต่ว่า ในเซิร์ฟเวอร์ 603 นะครับ ก็มีการเตรียมทีมไว้แล้วแหละนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้อาวุธหรือเปล่าไอ้ G4UR นี่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ G4UR นะครับ อันนี้ก็ถ้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ 627 นี่ 627 นี่ก็มีโอกาสได้นะ อย่างที่เขาบอกนะ เตรียมเพชรไว้เลยนะครับ เตรียมเก็บเพชรไว้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ติดตามพี่แล้วนะ ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ครัวซองนั่นเองนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ มีคนขอมาอีกก็รับเลยแล้วกันนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 627 นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะ มาอัปเดตทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวละครของเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็บุญมีแต่กำบังเหมือนเดิมนะครับ ได้ตัว G4 มานะครับ <laughs> แล้วก็ได้ตัวอะไรมาอีกว่าจำไม่ได้นะเมื่อวานนี้นะครับ มีอะตอมิกใช่ไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้เราไปฟาร์มของม่วงมานะครับเลเวล 40 ก็ฟาร์มของม่วงมาได้ เราได้มา 3 ชิ้นนั่นเองนะครับ จากกิจกรรม 1 ชิ้นแล้วก็ไปฟาร์มได้ 2 ชิ้นนะครับ ได้ป้องกันมา 1 นั่นเองนะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะสำหรับ HP นะครับ เสื้อ HP เราใส่ให้ J-Not เลยครับ นี่ใส่ให้ J-Not เลย อู้เสียดายความเร็วว่ะ J-Not เรายิ่งไม่ค่อยมีความเร็วอยู่ด้วยนะครับ ต้องได้เปิดก่อนนะ แล้วโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่จะใส่ให้คิงนั่นเองนะ คิงของเราก็แรงอยู่นะช่วงนี้นะครับ ช่วงต้นเกมก็ยังแรงอยู่ก็ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตีบวกให้มันแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็มาสุ่มหาตัวละครเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังมีตัวแดงนะ กิจกรรมเรานะครับ ผมว่าเหลืออีก 2 วันนี่ก็คือน่าจะได้อยู่นะครับ ในครั้งนี้นะ ครั้งก่อนๆที่ผม บิดไปเล่นเซิร์ฟเวอร์612 613 61อะไรนี่แหละเยอะแยะไปหมดนะครับผมไม่เคยได้ปู่บอมเลยนะการเป็นสายฟรีแล้วก็เล่นครบ7วันนี่ก็คือฟาร์มตัวแดงไม่เคยถึงเลยนะครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะถึงนะตอนนี้มีอยู่อีก20ใบนะครับก็จะเป็น170ใช่ไหมอีก2วันนี้น่าจะได้อยู่นะครับอีก50ใบคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับน่าจะได้เราก็เอาเพชรยัดเข้าไปด้วยนะครับมาเรามาดูดีกว่านะครับวันนี้เราจะได้ SSR หรือเปล่านะครับนี่มาที่ตู้เหมือนเดิมนะครับตู้อัญเชิญตัวแดงเราขอตัวจำกัดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้กดสุ่มไปเลย มาตัวจำกัดสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราได้1ตัวแล้วนั่นก็คือคิงนะครับแต่อยากได้ตัวที่ดีกว่าคิงมีหรือเปล่ากดข้ามไปเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจังหวะนี้ได้เป็นตัวอย่างแม็กสายฟ้ามาก่อนครับอีก10ใบ นะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับกดไปเลย แล้วก็กดข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องลุ้นแล้วก็มี SSR ไหม SSR โอ้โหวันนี้ไม่มี SSR เข้ามานะครับมาดูที่ตู้ตัวม่วงดีกว่าครับตู้ตัวม่วงเราเอาด้วงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรหรอกนะครับสำหรับตัวม่วงนี่ออกยากมากนะครับรู้สึกว่า ID นี้ก็เป็น ID ดวงเกลืออีก1 ID นะครับผมไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรแล้วนี่นะครับ ถ้ามัน ได้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะคนที่ได้ วันแรกนี่คือสุ่มแล้วได้ตัวอย่างโจซีนี่คือนั่นแหละนะครับมีโอกาสเป็น ID ที่ดวงดีผมคิดว่านะดูง่ายๆเลยนะครับ ID นั้นจะดวงดีทันทีนะครับถ้าได้โจซีมา สำหรับตัวละครของเรานะครับวันแรกเราได้ด้วงอาชูล่าคาบุโตะนะครับก็ กลางๆนะครับแล้วก็ดูนะครับมันก็ดวงไม่ดีมานะครับวันนี้สุ่มไปหมดแล้วนะครับก็ยังดวงไม่ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับเราจะได้เพชรมาอีก500เพชรนะครับตรงนี้500เพชรก็จะทำให้เรานั้น เอาเพชรไปซื้อตัวแดงนะครับมาสุ่มหาตัวละครอย่างปูบอมนะครับบางทีก็อาจจะดองเพชรไว้เอา G4 เลยก็ได้นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเอายังไงดีนะครับมาดูในเฮาส์ของเรากันหน่อยแล้วกันนะวันนี้เฮาส์ของเรานะครับก็ปลดล็อกไปถึง figure ชั้นที่3แล้วนั่นเองครับชั้นที่4นี่คือต้องเลเวล45นั่นเอง ก็ทำให้พลังเราขึ้นมาถึง เกือบ 100,000 ได้นะเกือบ 100,000 ได้อันนี้ก็อีกนิดเดียวนะครับผมคิดว่าถ้าไปตีบวกอุปกรณ์ก็น่าจะถึง 100,000 อยู่หรอกส่วนกิลเราก็ไม่ได้มีอะไรนะอยู่อันดับ6ก็สบายนะครับได้รับค่า active ทุกวันนะครับตรงนี้ก็ได้เพชรได้ของไปนะครับส่วนท้าสู้กิวเรายังไม่ได้ตีนะเดี๋ยวค่อยมาตีแล้วกันนะครับตรงนี้ โอเค มาต่อกันที่อะไรดีนะครับ dungeon รายวันนะครับวันนี้ก็เปิด dungeon ฝึกฝนนะครับยังไม่ได้ตีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาตีส่วนลานประลองนะครับ มาลุยลานประลองสักหน่อยแล้วกันไหมลานประลองนะครับคนนี้มีเจนอสเขาปั้นเจนอสเหมือนเราเลยนะเราก็ปั้นเจนอสนะครับนี่ ปั้นเจนอสเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามีคอบาคุซันลองดูซิว่าจะไหวหรือเปล่ามา ลองดูหน่อยนะครับ เข้าสู่ในเกมมานะครับ ใครเร็วกว่าเจนอตของเราได้เปิดก่อนครับ จังหวะนี้ระเบิดปืนจักรกล damage 150,000นะครับ แล้วก็ โดนคิงเอ็งจินอีก 60,000เหลือแค่เจนอตตัวเดียวไม่มี ulti ด้วยนะ โดนบล็อก ulti ไปครับ เจนอตของเขาก็ยังยืนอึดถึกทนอยู่นะครับ เพราะว่าเขาปั้นมาสุดเหมือนกันครับ จังหวะนี้โดนราชาใต้ดินไล่โจมตีไปด้วงฮุกไปเข้าที่หน้านะครับ จังหวะนี้ โอเค เข้าสู่ turn ที่ 2 โดนเจนอตของเราระเบิดปืนจากก้นอีกหนึ่งทีโอ้โหเข้าแค่ 6,000 เองนะครับ แล้วก็โดนบล็อกลูกไฟไป เข้าไปที่ 7,000 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตีธรรมดาไป ติดเผาไหม้หรือเปล่า ยังไม่ติดนะครับ ติดเผาไหม้ตายไป นี่แหละนะครับ ต้นเกมนะครับ ยังไม่มีตัวอะไรนะครับ เรามีคิงคอยบล็อกลูกไฟด้วยนะครับ อีกสักตาไหมอีกสักตาไหม นี่นะครับ คนนี้ก็โอ้เขาปั้นไม่สุดเหมือนคนเมื่อกี้ด้วยซ้ำนะ มาดูกันว่าเขาจะเร็วกว่าเราหรือเปล่า มาเอาสู่เกมมาอุ้ยมูเมงเขาเร็วกว่าว่าจังหวะนี้นะครับ น่าจะโดนนะเจโนตของเขาระเบิดปืนจักรกลเฮ้ยเราได้เปิดก่อนเหมือนเดิมครับระเบิดปืนจักรกลไป 110,000 damage แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วเขาสวนกลับคืนมาเราจะยืนอยู่ไหวไหม 140,000 damage ยังยืนอยู่ไหวอยู่ราชาใต้ดินตีไล่โจมตีไปก่อนครับ จังหวะนี้คิงเองจิ้นไป 60,000นะครับ 8,000 แล้วก็บล็อกลูกไฟนะครับ ตามด้วยราชาใต้ดินยิงโยงโจไป ติด เขาไหม้ไปนั่นเองนะครับ แล้วเรามีวัคซีนแมนนะครับว่า passive ของวัคซีนแมนก็ทำงานด้วยนะ นี่ระเบิดไปดูนะครับ รอดูได้ระเบิดไปแล้วก็เจนอสเหลือคนเดียวเหรอเจนอสเหลือคนเดียวก็ติดไม่ดับแล้วก็แพ้ไปนะครับ ทีมนี้ก็ combo กันดีนะ เพราะว่าเป็นตัวเผาไหม้อย่างเจนอสนะครับ มีเจนอสมี ตัวอย่างวัคซีนแมนมีราชาใต้ดินนะครับ combo เผาไหม้นะครับ แล้วก็ damage DoT ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็มีคิงบล็อกลูกไฟด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราขอไปปั้นอีกหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ช่วงต้นเกมนะครับ ไม่ต้องยัดให้แบบพลังเราเวอร์วังอลังการก็ได้นะครับ อย่างเช่นเจนอสของผมนะครับ ขอแค่ได้เปิดก่อนก็พอนะ damage มันแรงอยู่แล้วทุกคน damage มันแรง ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนแล้วกันนะครับเราก็ยังไม่ค่อยมีของนะครับ ของ HP สีฟ้ายังไม่มีเลยนะครับ <laughs> โอ้โห หายากมากนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ อัพตาเฉพาะให้เจนอสเหมือนเดิมนี่หว่า ตรงนี้คิงยังไม่ได้อัพนะครับ เดี๋ยวขอไปฟาร์มแลบวิจัยด้วยแล้วกันนะครับแลบวิจัยก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยนี่ แลบวิจัยของเรานะครับ ก็ยังไม่ได้ฟาร์ม ถ้าสู้ฮีโร่เอ็กปีศาจก็ยังไม่ได้ฟาร์มครับ วันนี้ก็คือไปยุ่งๆในเซิร์ฟเวอร์ 603 นะ เพราะว่ามีไอ้กิจกรรมตะเวนทุ่งนานี่แหละนะครับ ที่เข้ามานะครับ ก็ไปเตรียมทีมเตรียมกิวอะไรนะครับ ก็อยากได้ IG4 นะได้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกแต่ว่าอยากจะได้อาวุธมันด้วยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นก็มี 601 602 603 นะครับเราเซิร์ฟเวอร์ 603 ก็อาจจะพลังน้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์ 601 602 นะครับบางทีก็อาจจะน้อยกว่า 604 บางเซิร์ฟด้วยบางทีด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะได้จะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 627 นี้นะครับวันที่ 5 ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะส่วนมาดูโซนรายวันนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับช็อกโกแลตผมก็ยังไม่ค่อยซื้อนะซื้อแค่เท่านี้นะครับเราประหยัดเพชรสุดๆแล้วนั่นเองนะประหยัดเพชรมาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นปูบอมนั่นเองคอปูบอมหรือว่าเราจะดองรอกิจกรรมเอา G4 หรือว่าผมจะบิดก่อนก็ต้องรอดูกันนะ นี่นะครับแล้วแต่ดวงนะว่าเราจะได้ตัวละครที่น่าเล่นไหมนะครับก็รอดูกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันวันที่ 6 เหมือนเดิมนะครับ เราจะ รู้ผลนะว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ก็ประมาณวันที่ 14 นั่นเองนะวันที่ 14 นะครับหรือไม่ก็วันที่ 7 นี่แหละนะครับโอเคประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม